ดีนะคะ สวัสดีตอนเช้าของวันที่ 3 ทางอเมริการัฐวอชิงตันนะคะ วันนี้แจงก็ถ่ายจากมุมสูงนะคะ จากระเบียงบ้านของแจงเองจ้า สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักแล้วก็ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับสู่บ้านน้องแจงนะคะ แล้วก็ขอต้อนรับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะคะ แจงเอาบรรยากาศตอนเช้ามาฝากเพื่อนๆจ้า ค่ะ วันนี้ก็มีแดดออกเนาะ เนี่ยค่ะ อากาศยังเย็นอยู่เลยนะคะ อันนี้เป็นระเบียงห้องนอนแจงเองนะคะ อู้ ลมหนาว เห็นแบบนี้แล้วก็คิดถึงบ้านนะคะ คิดถึงบ้าน คิดฮอดบ้านเด้ คิดฮอดยามมันเนาะ ตอนนี้บ้านเฮาก็เกี่ยวข้าวแล้วเนาะค่ะเนาะ คิดฮอดอันตอเฟียงไหมคะ ตอเฟียงที่เขาเจ้าเกี่ยวข้าวออกเนาะค่ะเนาะ แล้วบัดนี้ก็ไอ้ช่วงที่ว่าคนเกี่ยวข้าวแล้วเนาะ ก็สิมีอันพวกปลาขอนบ่คะ หรือว่าถ้าจักหน่อยก็สิมีพวกจิโปมนะคะเนาะ จิโปมกบเขียดนะคะ เขาสิไปซ่อนในอันกอเฟียงนะคะ กะสมัยที่แจงเป็นเด็กน้อยเนาะค่ะเนาะ ตายายพ่อแม่ก็พาหากินจั่งซั้นล่ะค่ะ อู้ย อากาศดีแฮงจ้ะ อากาศดีแฮงนี่หมายถึงว่ามื้อนี้ฟ้าโปร่งเด้อค่ะเด้อ ฟ้าสดใสมีแดดเด้อจ้ะเด้อ เครื่องบินค่ะ เครื่องบิน ขอให้เดินทางด้วยความโชคดีและปลอดภัยนะคะ ไปแล้ว บินไปทางใดน้อนั่นเนาะ จ้ะ เพิ่นไปแล้วค่ะ เนี่ยแหละค่ะ อุ้ย มื้อนี้แจงกะบ่ได้ไปไสเด้อค่ะเด้อจ้ะ มื้อนี้แจงกะสิอยู่บ้านค่ะ ทำความสะอาดบ้านค่ะ เป็นมื้อแรกของปีนี้ที่แจงต้องทำความสะอาดบ้านแล้วค่ะ เพราะว่าตั้งใจให้เลยปีใหม่มาจักสองสามมื้อเนาะค่ะเนาะ มีน้องกวางบ่น้อเนาะ พอดีมื้อวานนี่แจงไปช้อปปิ้งแม่นบ่คะ แจงก็ซื้อพวกแครอทแล้วก็แอปเปิลมาตุนไว้หลายเลยค่ะ เอามาไว้ให้น้องกวางเด้อค่ะเด้อ แล้วก็ที่เห็นเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวแจงให้เบิ่งเด้อจ้าเด้อ แป๊บหนึ่งเด้อจ้าเด้อ นะคะ อันนี้เป็นตอไม้เด้อค่ะ แจงเอาพวกถั่วเด้อค่ะ ถั่วลิสง หรือว่าถั่วดินนะคะ มาวางให้พวกน้องกระแตกระรอกเด้อค่ะเด้อ ให้เขาเจ้าได้มากินเนาะ ตะกี้นี่แจงเอาวางไว้ตรงใกล้ๆกับรถบ้านเนาะค่ะเนาะ แล้วบัดนี้แจงย้ายมาอยู่นี่ค่ะ แล้วพอเอาให้เขาแล้วแจงก็บ่เห็นเวลาเขามากินเนาะค่ะเนาะ ก็เลยให้คุณสามีเอามาวางหม่องนี้ล่ะค่ะ บ่แม่นหยังดอกจ้า แจงก็อยากเห็นเขาเนาะค่ะเนาะ เวลาเขามากินจั่งซี้นะ ตาฮักตาฮักเด้อค่ะ เวลาน้องเขากินถั่วนะคะ ตาฮักค่ะ แล้วถ้าแม่นช่วงไอ้สปริงนะคะ ช่วงหน้าร้อนนะคะนะ น้องเขาสิออกมาหลายเด้อจ้าเด้อ ก็สิเห็นหลายโตค่ะ เอาละค่ะ แจงก็สิขอโตเด้อค่ะเด้อ ขอโตลงไปข้างล่างเนาะค่ะเนาะ ที่จริงก็ลงไปแล้วล่ะ บัดนี้แจงขึ้นมาก็ว่าสิเปิดบทสวดมนต์เนาะค่ะเนาะ บัดนี้เห็นฟ้า ฟ้าใส ฟ้าโปร่ง แดดออกเนาะค่ะเนาะ แจงก็อดที่จะถ่ายคลิป เฮ็ดคลิปบ่ได้ค่ะ พี่ๆเพื่อนจ๋า จ้า ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะ ขอบคุณอีหลีค่ะ แจงขอขอบคุณ ขอบคุณและขอบคุณ ตอนนี้แจงซาบซึ้งแฮงค่ะ แจงฮู้ว่าพี่ๆเพื่อนๆซุคนนะคะเนาะ พยายามกันที่สิมาซอยน้องแจงค่ะ ดันน้องแจงให้ครบ 4,000 นะคะเนาะ แจงกะขอบคุณ ขอบคุณอีหลี แจงซาบซึ้งจากหัวใจอีหลีค่ะ พี่ๆเพื่อนจ๋า กะถ้าแจงสิไปหาพี่ๆเพื่อนๆจั่งซี้ช้าแหน่ก็ขออภัยเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าช่วงนี้แจงก็แล่นหลายทางเนาะค่ะเนาะ บ่ว่าสิเป็นทั้งพี่ๆเพื่อนๆทั้งไลฟ์สด หรือว่าพี่ๆเพื่อนๆที่เบิ่งคลิปให้แจงเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าแจงก็พยายามที่สิไปหาพี่ๆเพื่อนๆซุคนเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกๆกำลังใจอีหลีค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมเด้อค่ะเด้อ Thank you for watching. I appreciate that, my friend. Thank you, thank you so much. ขอขอบคุณเด้อค่ะเด้อ ขอขอบคุณ ขอบคุณและขอบคุณ ไปแล้วค่ะ จ้ะ จ้ะ